ฮัลโหลครับฮะ huh? อะไรนะครับบ้านใหม่ของผมรีโนเวทเสร็จแล้วหรอครับได้เลยครับขอบคุณครับก๊อบมีอะไรหรือเปล่าคะผมมีข่าวดีจะบอกคุณบ้านใหม่ของเรารีโนเวทเสร็จแล้วนะต่อไปนี้ถ้าคุณทำงานเลิกดึกคุณก็เข้าไปนอนบ้านหลังนั้นได้เลยจะได้ไม่ต้องขับรถใกล้ๆฉันว่าไม่ใช่ข่าวดีของฉันหรอกคะ่ะ น่าจะเป็นข่าวดีของคนอื่นมากกว่าอะไรกันบ้านของเราแท้ๆแล้วมันจะเป็นข่าวดีของคนอื่นได้ไงผมเอเข้าใจเลยก็เมื่อสองวันก่อนลูกพี่ลูกน้ององคุณโทรหาฉันบอกว่าลูกชายของเขาสอบเข้ามาหาลัยได้ก็เลยอยากจะยืมบ้านของเราให้ลูกเขาอยู่สักสามสี่ปีจนกว่าเขาจะเรียนจบอะคะ่ะผมว่าต้องเป็นธันวาแน่เลยอะเพราะว่าธันวานก็เคยพูดเปรย์กับผมไว้เหมือนกันแล้ว ที่คุณตอบเขาไปว่าไงบ้าง่ะฉันจะพูดอะไรได้ล่ะคะอีกอย่างเราก็เป็นญาติกันฉันก็เลยบอกว่ารอคุณกลับมาแล้วขอปรึกษาคุณก่อนค่ะดีแล้วแหละที่คุณไม่ได้ตอบตกลงอะไรนี่ก็เป็นบ้านของเราแท้ๆเรายังไม่ทันเข้าอยู่เลยทำไมเขาถึงขอเข้ามาอยู่ก่อนได้อะก็นั่นแ่ละสิคะนั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำฉันว่าญาติตัวดีของคุณมาแล้วแน่ๆเลยคุณจัดการเองแล้วกันนะคะฉันไปก่อนละอา้าธันวาเข้ามาก่อนดิครับพี่ พี่กอครับนี่ของฝากครับชาไต้หวันอย่างดีกับวายครับได้ามาตัวเปล่าก็พอไม่เห็นจะต้องมีของฟงของฝากอะไรเลยเราเป็นญากกันได้แท้ไม่ได้แล้วครับพี่นานๆผมจะได้มาเยี่ยมพี่สักทีมันก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือมาบ้างไม่งั้นมันจะดูน่าเกลียดเกินไปครับขอบคุณมากนะเออพี่กอฟพี่พลอยอ่ะได้ปรึกษาเรื่องบ้านไว้กับพี่หรือยัพี่คุยกับพลอยแล้ว แต่พอดีว่าบ้านหลังนั้นพี่เพิ่งรีโนเวทเสร็จอะแล้วก็ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรเลยกลิ่นสีก็ยังแรงอยู่นายยังเข้าไปอยู่ไม่ได้หรอกโถพี่กอฟเดี๋ยวผมจัดการเองพี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมมาจากบ้านนอกขอแค่มีที่สุขนอน,นอก,ก็พอแล้วไอ้เรื่องเก็บกวาดมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวพวกผมจัดการเองพี่ไม่ต้องกังวลใจหรอกพี่ก็อยากให้นายยืมอยู่หรอกแต่ว่าในส่วนของบ้านหลังนั้นอะมันไม่ได้เป็นของพี่กับพลอยแต่อย่างเดียว พี่ต้องปรึกษาแม่พี่ด้วยเพราะแม่พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการออกเงินซื้อบ้านหลังนั้นเหมือนกันโธ่พี่ก๊อฟพี่จะต้องไปถามให้ยุ่งยากทําไมแม่พี่ก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วอยู่ที่บ้านนอกแกคงไม่อยากมาอยู่ที่นี่หรอกแล้วอีกอย่างพี่ซื้อบ้านไว้ให้เจ้าที่อยู่หรือไงนี่บ้านนะพี่ไม่ได้สารภูมิเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าไปอยู่ให้พี่เองนี่ผมเห็นว่าไม่คนกันเองนะเนี่ยพี่พี่รีบเปิกุญแจบ้านให้ผมดีกว่า ผมจะได้รีบเข้าไปเก็บกวาดแล้วก็ย้ายเข้าไปก่อนสิธันวาถวูกพี่พี่อย่าทำเป็นขี้งกไปหน่อยเลยผมขออยู่แค่สามสี่ปีเองพี่อย่าลืมสิตอนพี่เข้ามาเรียนในเมืองใหม่ๆเนี่ยพี่ต้องใส่บ้านป้าผมอยู่เหมือนกันมันก็จริงอยู่แต่นั่นมันไม่เหมือนกันนะพี่แค่ขอใส่ป้านายอยู่เฉยๆแต่เนี่ยถ้ากับว่าพี่ต้องยกบ้านฟรีๆให้นายอยู่ทั้งหลังเลยนะ ผมก็ไม่ได้จะไปทวงบุญคุณพี่หรอกนะแต่พี่อย่าโยกโโ้ดีกว่าถ้าพี่ยังเห็นผมเป็นญาติอยู่พี่รีบอวุนใจบ้านไม่ให้ผมเถอะผมก็ไม่ได้จะไปรบกวนอะไรพี่มากมายสักหน่อยนี่ขนาดผมมาหาพี่ที่เนี่ยผมยังยอมเช่าโรงแรมอยู่เองเลยผมไม่มาขอนอน,อนบ้านพี่กระบุญเท่าไหร่แล้วเอาไว้ลูกผมเรียนจบมาหาลัยเมื่อ,อไหร่ผมจะไม่ลืมพี่เลยได้ งั้นพี่ให้นายยืมบ้านหลังนั้นก็ได้แต่พี่ขออะไรนายอย่างได้ไหมถ้าพี่ยอมให้ผมยืมบ้านเนี่ยพี่จะขออะไรผมก็ได้ทั้งนั้นแหละเห็นว่านายเพิ่งออกรถใหม่แล้วถนนที่บ้านนอกมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นายไม่ค่อยได้ใช้มันใช่ไหมใช่พี่ผมเพิ่งออกมาใหม่ป้ายแดงเลยนะพี่ผมห่วงจะตายจอดไว้ที่บ้านเฉยๆแทบไม่กล้าขับเลย กลัวจะไปโดนอะไรแล้วเป็นรอยเสียดายรถเปล่าพี่แล้วนายจอดรถทิ้งไว้แบบนั้นไม่กลัวหนูไปทำรังในห้องเครื่องเหรอพี่ไม่ต้องมาเป็นห่วงแทนผมหรอกบ้านผมม่ามีแมวเออว่าแต่พี่พูดเรื่องรถทำไมอ่ะคือแบบนี้พี่สะพ้ายของนายต้องเดินทางไปทำงานทุกวันเพราะว่าบ้านอยู่ไกลจากออฟฟิศเดินทางไปกลับก็ไม่ค่อยสะดวกตอนแรกพี่กะว่าถ้าพี่สะ้ายนายทำงานเลิกดึก พี่ก็จะให้นอนบ้านหลังนั้นเลยเพราะมันอยู่ใกล้จากออฟฟิศแต่ถ้าพี่เอาบ้านหลังนั้นให้นายยืมไปแล้วพี่ก็เลยจะขอยืมรถนายให้พี่สะพายนายขับสักสามสีปีได้ไหมจะบ้าพี่รถคันนั้นผมซื้อมาตั้ง7 8 0 0แสนผมเองยังไม่กล้าขับเลยแล้วพี่เป็นแค่ญาติคนหนึ่งผมจะให้ยืมได้ยังไงท่านว่ารถนายราคา78แแสนนายยังไม่อยากให้ยืมเลยแล้วนายก็เป็นญาติคนนึงเหมือนกัน ยังมีหน้ามาขอยืมบ้านราคาห้าหล้านอีกเหรอแล้วไปย,มยืมตั้งหลายปีโผพี่กอลฟมันจะไปเหมือนกันได้ยังไงโบราณว่า,าไว้ว่ารถกับแฟนห้ามไม่คนอื่นยืมไม่งั้นมันจะผิดใจกันเปล่าๆพี่ไม่เคยได้ยินเหรอพี่เคยได้ยินแต่วันนี้พี่จะเพิ่มให้นายอหนึ่งข้อนะแฟนรถบ้านไม่ควรให้คนอื่นยืม ต่อให้สนิทแค่นหนก็ตามเพราะโบราณกล่าวไว้ว่าความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีนายคงไมเ่เคยได้ยินสนิทำไมไมี่พูดมาหมายอย่างนี้วะถ้าไม่ให้ยืมก็อย่ามาพูดแดกดันกันดิวะอย่าคิดว่าตัวเองมีปัญญาซื้อบ้านหลายหลังแล้วจะเจ๋งนะเว้ยรอให้ลูกผมเรียนจบแล้วได้ดีเมื่อไหร่เนี่ยพี่อย่าสมามาหาผมก็แล้วกันเดี๋ยวกอนค่ำวะ เอาของฝากคุนายกลับไปด้วยคุณพูดแบบนั้นมันไม่แรงไปหรอคะ อย่างน้อยเราก็เป็นญาติกันนะไม่แรงไปหรอกคุณสำหรับญาติที่นี่ใส่เสียแบบนี้ถึงวันนี้เราไม่พูดวันหน้าเราก็ต้องพูดอยู่ดีสุดท้ายก็จบด้วยการทะเลาะกันสู้พูดทำไมจบไปเลยวันนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาตามมาทีหลัง ได้แค่10นาทีนะคะถ้ายังไม่มีใครมาหนูขอ,อก,กลับไปทำงานก่อนนะคะจ้าจ้าโอเคจ้ะแม่หนู้เรื่องแล้วจ้าแค่นี้ก่อนนะคะแม่ถิง พร้อมที่จะสั่งออเดอร์แล้วหรอคะป่าหรอกจ้ะฉันแค่จะขออัน,นี่เพิ่อมอีกแก้วอะได้คะ่ะอะมีเอกสาราแล้วที่ฉันต้องสนงอิงไหมยังมีค่าจัดเลี้ยงของบอกกริษัทกระบอน กอล์ฟมาทำไมไม่โทรบอกฉันก่อนล่ะอะนายออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับบอสสวัสดีครับคุณกอล์ฟขืนบอกแกก็ชิ่งหนีกสิมาทรงนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เรื่องอะไรพี่กอล์ฟเราเคยคุยเรื่องนี้ไปตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอฉันอยู่แบบนี้ก็มีความสุขด,ดี ทำไมพี่กับแม่ชอบมากดดันฉันอยู่เรื่อยเลยแกไม่ต้องมาพูดดีเลยนะยายตัวแสบพี่อุตสา์แนะนำเพื่อนนักธุรกิจที่รู้จักแกก็ดันเทเขาสกรู้ไหมว่าฉันเสียหน้าแค่ไหนจะไม่เทได้ไงอ่ะพี่ <c oughs> ก็น่าเพื่อนพี่นี่กับปากก็โหโลแป้งขนาดนั้นอะเป็นใข่คิก็เทปะแม่นะแม่เลี้ยงแกตามใจจนเคยตัวดูสิเนี่ยอายุ30แล้วยังไม่มีแฟนสักคน โอ๊ยอะไรของพี่เนี่ยฉันโสดแล้วม,ม,มันเป็นปัญหาระดับชาติหรือไงทําไมพี่กับแม่ชอบมากดดันฉันอยู่เรื่อยเลยแกก็รู้ว่าพี่กับแม่เป็น่วงแกแค่ไหนตอนนี้เพื่อนแกก็แต่งงานมีลูกกันหมดละเหลือแต่แกนี่แหละที่ยังโสดอยู่นี่แกไม่อยากมีครอบครัวเหมือนคนอื่นมากรือไงอย่าปิดกั้นตัวเองนะสิฉันไม่ได้ปิดกั้นนะพี่การมีแฟนมันก็ดีอยู่หรอกแต่ถ้าหาได้ไม่ดีจะมีที่มันปวดหัวทำไม คู่หญิงสมัยนี้ไม่เห็นน้องหอผู้ชายเลยชีวิตก็แฮปปี้ได้เนยพี่ฉันไม่เสียเวลาทะเลาะกันละลหลบนาฮามเบลอะไรอย่างเนี้ยนี่พี่จะนัดเดะให้ฉันอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่พี่จะเลิกยุ่งกับธันจัเีนี่มาสมัยไหนแล้วเขาเลิกคุมหูชนกันแล้วพี่ถ้าแกมีปัญหาแกก็ไปคุยกับแม่องแล้วกัน,นไปลว ฉันหาผัวไม่ได้ไ้ทำขนาดนี้เลยเหรอขอโทษนะครับที่ทำให้รอนานพอดีว่า รถติดนิดหนครับไม่นานหรอกคะ่ะแค่ครึ่งชั่วโมงเองหน้าฉันมีอะไรติดหรือเปล่าคะอ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรเอ่อขอโทษนะครับคุณอายุเท่าไหร่แล้วครับผมว่าคุณน่าจะแก่กว่าผมนะครับแล้วคุณละ่ะอายุเท่าไหร่หรอ <laughs> ปีนี้ผมก็ยี่สิบสี่แล้วครับ แสดงว่าเพิ่งทํางานได้ไม่กี่ปีผมว่าเราสั่งอาหารกันดีกว่านะครับพบหิวแล้วน,น้องเอากุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็กุ้งชุบแ,แป้งทอดคุณละ่ะกินอะไร คุณสั่งไปเลยค่ะเดี๋ยวฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะไอเวนนี่มึงไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีเลย แค่นี้เจนทัศสาวๆสวยๆมาให้กูดันนัดป้ามาจากไหนก็ไม่รู้กูว่าอย่างน้อยเจเขาต้องอายุ30อัพแล้วล่ะเออแค่นี้ก่อนนะไว้คุยกันคุณไม่กินอ่ะอร่อยนะผมกินแล้วเออ คุณยังไม่ได้บอกผมเลยเนี่ว่าคุณอายุเท่าไหร่อายุของฉันมันสําคัญกับคุณขนาดนั้นเลยหรอคะก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแบบว่าถ้าคุณอายุมากกว่าผมเนี่ยผมจะได้เรียกคุณว่าพี่ไงพอดีว่าบ้านมนค่อนมาดีงงั้นฉันแก่กว่าคุณแค่นี้ก็น่าจะพอนะคะนั่นไงผมว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเรียกคุณว่า เจ๊ดดีกว่านะเจะไดไม่ต้องกระดอัดกัน<อ>น้องขอ,อน้ำนะ แม่เอ้ยเสิรลฟนแค่้นี้ยังทำโงกมีหน้าถึงเป็นแค่เด็กเสิร์ฟตอกต่อยแมย่งเปียกหมดเลยตัวตั้งหลายพันใจเย็นสิคุณน้องเขาขอโทษแล้วมันเป็นอุบัติเหตุแล้วทำไมเจ๊ต้องไปเข้าข้างมันด้วยรีบๆกินเถอะจะได้ยา้ายถึงนายจะไม่โอเคกับเด,ดทครั้งนี้มากแค่ไหนก็ไม่เห็นต้องทำกียาต่ำาๆแบบนี้นี่ เจ๊ว่าใครตำแก่ก็แก่ยังมีหน้าไปว่าคนอื่นอีกนี่ผมไม่กลับไปตั้งแต่เจอหน้าเจ๊ครั้งแรกก็บุญเท่าไหร่แล้วนายมันแค่เด็กอมมือถ้าให้ฉันเดานายคงเริ่มทำงานได้ไม่เกินสองปียังอาศัยอยู่กับแม่เงินเดือนอย่างมากก็ไม่น่าเกินสามหมื่นแต่ใช้ชีวิตติดหรูไอ o โฟนั่นน่ะผ่อนกิ่งวดหรอแล้วเจ๊อะ ให้โซมาจากไหนมีสิทธิ์อะไรม,า,รมาวิจารณ์ผมฉันเปล่าวิจารณ์แต่สิ่งที่นายแสดงออกมามันก็บ่งบอกว่านายมันก็แค่เด็กเมื่อวานซื่อมันจะมากไปแล้วนะเจ๊ถ้าเจ๊เป็นผู้ชายเนี่ยผมต่อยคว่ำไปแล้วใจเย็นเถจะพ่อรูปหลอถึงฉันจะแก่แต่ฉันสวยและรวยมากนะมีรถขับไหมอะไม่มีอะ พอไหมพอหรือ,อยังนี่คุณจะยกรถให้ผมขัจริงหรอแล้วฉันก็ยังมีคอนโดแถวทองหล่ออีกตั้งหลายห้องนายไปเลือกสักห้องสิฮะคุณจะยกคอนโดให้ผมด้วยเหรอคุณนี่น่ารักที่สุดเลยเป็นไง ตอนนี้นยังแก่เกินไปสำหรับนายอยู่ไหมแหมแก่เกิดที่ไหนกันล่ะสวยๆอย่างคุณเนี่ยเขาเรียกวัยกำลังฮอตตั้งหากล่ะเขเป็นซะแบบเนี่ยถิงเช็คบินด้วยจ้ะเดี๋ยวก่อนสิที่รักคุณจะรีบไปไหนล่ะเรายัางกินข้าวไม่เสร็จเลยขอบคุณที่เลี้ยงนะ อย่าลืมมาทิ้พนักงานด้วยล่ะเฮ้ย <Hey. S 2> อะไรวะสองวันห้าเลยเหรอสั่งให้ไม่กี่อย่างเองนะที่รั <c oughs> กจาก๋า <c oughs> เราหารกันคนละขึ้นนะจ๊ะเสียใจจะ้ะฉันไม่เอาผู้ชายอย่างนายมาทำพันหรอกจะจ่ายไม่จ่ายหรือจะให้ฉันเรียกตำรวจทางเนื้อทางตัว ผมมีแค่นี้แหละค่าหารจ่ะที่เหลือไม่ต้องทอนฉันให้ทิปเธอขอบคุณนะคะคุณพลอยเฮ้ยน้องทอนดิด้วยที่รักทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ล่ะคุณก็รู้ว่าเงินนั่นผมต้องใช้ทั้งเดือนเลยนะนั่นมันก็เรื่องของนายทีนี้นายรู้หรือ,อยังว่าถ้านายต้องการอะไรจากใครนายต้องเป็นฝ่ายให้ก่อนยิ่งนายเป็นผู้ชายแล้วด้วย ถ้านายไม่รู้จักให้คนอื่นานายก็อยา่าคาดหวังคนอื่นจะให้อะไรจากนายโถษที่ล้วคุณก็รู้ว่าผมอายุแค่นี้มันจะไปเหมือนคุณได้ยังไงล่ะถึงคุณจะอายุเอ่อมากกว่าแต่ฐานะคุณก็มั่นคงพอที่จะเลี้ยงผมไปได้ตลอดชีวิตแบบเนี้ยผมไม่รังเกียจหรอกยอมรับแล้วใช่ไหมถึงฉันจะอายุมากกว่าแต่ฉันก็มีทุกอย่างมากกว่านายไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ หรือฐานะขอโทษนะฉันไม่เลี้ยงเด็กที่ไม่รู้จักให้เกียดเพศ่นแม่อย่างนายอ๋อแล้วก็เลิกเรียกฉันว่าที่หลักได้แล้วมันขคลื่นไส้อ่ะลาค่ะลาค่ะไอ้ไก่อไอไก ลอยขึ้นมาเนี่ยมึงมีปัญญาจ่ายเหรอโทษทีพี่พอดีว่ามีคนตัดหน้าครับเอา้าไอ้ก๊อฟนี่วะเฮ้ยไอ้วาคนบังเอิญหรือวะเอ้ยนี่เราไม่ได้เจอกี่ปีแล้ววะเนี่ยกูดีใจที่เจอมึงนด้วยมึงเบาหน่อยดิวะมึงจะเสี่ยงนั่นทำไมไอ้บ้านนอกกูไอคนหนึ่งเขากูขอโทษวะกูดีใจไปหน่อย โหตอนนี้เพื่อนกูเป็นใหญ่เป็นโตแล้วเหรอวะเนี่ยรถคันโก้ยังหรูอะรถคันนี้คงแพงน่าดูเลยหรอวะเออรถกูเองอะไม่เท่าไหร่หรอกแค่สองสามล้านนี่ที่บ้านกูยังมีหลายคันเลยนะเว้ยคันเป็นล้านเลยเหรอวะรถแพงขนาดนี้ผ่อนกี่ปีถึงจะหมดวะเนี่ยแต่ก็กูเอาใจช่วยนะเว้ยสู้ๆไอเวนี่ ก่อนมึงจะมาวิจารณ์กูเนี่ยมึงดูตัวเองก่อนไหมอายุตั้งสามสิบแล้วมึงยังขับมอไซค์อยู่ได้กระจอกทช่บหมทําทไมวะขับมอไซค์แล้วมันไม่ดีตรงไหนกูนก็อยู่ใกล้แค่นี้เองขับมอไซค์ดีตายรถก็ไม่ติดมึงเลิกเมอเลยแหละกูเหม็นที่ฟันมึงอย่าท,ทำเป็นอ้าไปไหนเลยไม่มีปัญญาซื้อลถนมาขับก็บอกกันดีดีดกว่าอไอตอกต่อยเยอนี่ มึงอย่าเที่ยวไปบอกคนอื่นนะว่ามึงรู้จักกูเนี่ยกูอายคนอื่นเขาเอา้าธันวาทำไมยังไม่รีบไปรับบอดอีกวันนี้บอดมีประชุมหลายที่เลยนะผมรีบไปเ๋ยนี้แหละครับพอดีผู้ชายวันนี้เข้ามาถามทางอะ ถ้าให้คนขับรถไปรับอยู่พอดีเลยอย่าบอกนะคะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาทําไมอ่ะผมพมกียตรอ่ะพอดีว่ารถมันติดขี่มอเตอร์ไซค์ไว้กว่าเยอะนี่มันอะไรแหละครับผู้จัดการผู้ชายคนนี้คือเสียมรญญารยาทยังไม่สุดดีคุณกอลเขาอีกไม่เป็นไรหรอกทําตัวตามสบายเถอะแล้วนี่เขาเริ่มงานนานหรือ,อยังเพิ่งมาขับรถได้อาทิตย์เดียวเองค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองงาน ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องรองและพรุ่งนี้ให้เขาเริ่มงานได้เลยบอนแน่ใจเหรอคะฉันว่าให้เขาทดลองงานสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจดีไหมคะแน่ใจสิจะคิดมากทําไมคนรู้จักกันมันก็ต้องชื่อเหลือกันใช่ปะนี่มึงอยากเที่ยวไปบอกคนอื่นนะว่ามึงรู้จักกูเนี่ยกูอายคนอื่นเขาไอ้กอลฟเอ้ยบอยครับผมขอโทษครับ เมื่อกี้มึงจำไว้นะเว้ยคนที่ไม่ได้เจอกันสิบปีแทนที่จะทักทายกันด้วยความคิดถึงแต่กลับโดนมึงดูถูกเหยียดหยามแล้วสุดท้ายคนที่ถูกมึงดูถูกเหยียดหยามก็ให้โอกาสมึงไม่เป็นไรครั้งนี้กูจะไม่ถือโทษกดเครืองมึงแต่ครั้งหน้ามึงอย่าไปทําแบบนี้กับใครนะเว้ย